ลูกมะเขือนี่เมื่อก่อน ยังไม่ได้จ่ายตังค์กันอ๋อ ผ่าน เพราะนั้นแน่นอนที่สุด ตอนนี้เดือดร้อนหรือเราจะทำอาชีพอะไรกันดีเนี่ย การที่จะได้ทำอาชีพการที่จะทำเราต้องเลือกให้มันตรงร่องผมว่าเราเที่ยวร้องเพลง พี่เท่งร้องได้แล้วเพลงพอได้กับผมเพลงตะร้องผมร้องเพลงอีสานเพลงอีสานมีความหมายมากเพลงอีสานนี่เพราะ หอมดอกผักแยงยามกว่าแดงคำลงมาแหบแหบเขียดจะนาห้องยันกว่าห้องหวนหวนเขียดโคเขียดขาคำเหมือนหมอลำปากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนคนตกมา สู่อีสานเลย โอ้พี่เท่งร้องได้เหมือนกันพี่เท่ง ได้ครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจท่อนกลางนี่ไม่รู้มันแปลว่าอะไร ท่อนไหนอะที่มันว่ามวนเว้ย มันแปลว่าอะไรมันขอบุหรี่ มันเกี่ยวกันนะเกี่ยว มวนเว้ย มันแปลว่าสนุกครับพี่อ๋อนี่คือสนุกใช่ อย่าลืมว่าการที่ร้องเพลงเราร้องลูกทุ่งมีความหมายครับเพลงลูกทุ่งคือเพลงประจำชาติไทยใช่ไม่มีเพลงแขนงใดจะเหมือนเพลงลูกทุ่งบอกเรื่องราวได้ในเพลง มึงอย่าลืมว่าลูกทุ่งนี่ไม่มีวันตายให้สายันไปไหน ไปเลี้ยงหมูจ้างยอดรักเหรอ ว่าไปปลูกผักให้พุ่มพวงพอ อย่าพูดนะแกอยู่นี่นะ เดี๋ยวแกมานะ คือนักร้องก็อาจจะตายแต่เพลงไม่ตาย เพลงมีความหมาย พี่นุ้ยร้องได้มั้งหรือเปล่าล่ะครับเพลงของสายันเนี่ยอ๋อพี่เป้าผมชอบ ผมได้หลายสไตล์มาริวันน่าได้สายันได้ผมฟังเพลงทุกแนว อ๋อเหรอ ร้องได้หลายแนวได้หลายแนวได้เป๊ะ ขอเพลงของอาจารย์ไข่มาริวันน่าแต่ว่าให้สายันร้องอ้าว ให้กูจะร้องได้ไหมเนี่ยลองดูสิ กลองนั้นมันจะจับเรื่องหนังตึงนะ บีนันเตรมงกระเรียนยังจะพัดปัตตึงฮะ เล่นกระบี่จริง เล่นต้อยได้ไหมเปล่า เปล่า ขนาดพี่มาเลย แม่ คนโน้ตบมือดีกว่าคุยร้องเพลงเจ้าปลิว เดี๋ยวได้ความเดี๋ยวได้ความ ใช่ มึงจื้อรู้ไอ้โต้ มาตึงปุ๋ยมาปกูเจ้า ห้องใกล้มุกกาเรือไว้กิ้งไม่ใจมั้ง อัน รูปี้เลย ผมชื่อต้อง
โอ้ มาเลยละโล
จับจริงๆน้องไอ้ใจ
ค่ะ
มานี่ก่อนมาเลยเดี๋ยวมาพบกล้องเดียวเลย
อะไรพี่ทอง
มา
ว้าย ตายแล้วกูตายนั่นแหละนี่โอโร
มันจะมันหวานตื่นมันตกใจ
ลูกช้างใคร สวยจัง อยากมีเธอเป็นเคว อยากเดินควงเคน
ควงแขนไม่รู้ดูพี่
อยากเดินควงลูก
นก
แดงเปรบแดงเปรบแก้มของน้องแดงอากาศไม่รู้น้องอายหรืออาแดงอากาศนะจ้าน้อง
อุบาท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 
ไอ้ยา
แม่ย่ามีอุบาท ตายอย่างเปรตเลยเหรอ
ลูกเป็นใครอะลูก ลูกเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ฤาษีบุญล้อมเจ้าค่ะ โอ้นี่ที่เด็ดล้อมมัน และเด็ดล้อมมันบวชเปล่าได้แล้วลูกสาววันก่อนเป็นชี ตื่นรู้เอ้ร้านน้องจีนก็ว่าชีล้อม
หอยนุ่มพักเลยแหละ อย่างบ้านนี่เลย
ลูกจะมาขอยาวิเศษจากพ่อเพียงลูกนะคะ ให้ด้วยเวทบนกาตาให้ด้วยเวทบนกาตาเราเดียวหลงหน้าตัวพอใจ ให้กับน้องนางหน้าใหญ่ให้กับน้องนางหน้าใหญ่จากไปเฮ้ยเข้ามาขอให้ขอให้งามผิดยอดสนิทติดเสดีย นำไปตุนพระราชานำไปตุนพระราชาช่วยรักษาพระราชินีราธิดามาให้ใกล้ป่วย